คิดเราจะอยู่ตรงนั้นใครก็ตามที่แกพยายามจะผูกมิตรหรือแม้แต่พูดคุยอย่างอื่นนอกเหนือจากสั่งฮอทดอกหรือว่าของกินมันต้องตายเหมือนเมียแก ที่ตายเพราะแก แน่นอนแกจบเรื่องนี้ได้ไปโดดสะพานวิ่งพุ่งไปตัดหน้ารถไฟสาปวิญญาณพ่อพระไปลงนรกถ้าว่าแกเชื่อเรื่องเหลวไหลนะเพราะส่วนตัวฉันไม่เชื่อเว้ยถ้าหากว่าฉันเป็นแกเอาก็เอาวะ แต่ว่าฉันไม่ใช่แก มันก็ดีไปอย่างนะ แกเอาไงก็ตามใจแก ถ้าพรุ่งนี้แกยังอยู่นี่เราจะฆ่าเจ้าของบ้านเช่าชื่ออะไรนะโทโบลอฟสกี้หรืออะไรเนี่ยคุณนายโทโบลอฟสกี้ไงผู้หญิงใจดีคนนั้นน่ะ
ล้างที่เลอะๆด้วยนะไอ้คนเก็บขยะ
<laughs> ก็กระจอกจริงๆนึกว่าอย่างแน่
ได้แล้วเธอเป็นลูกสาวคุณสัญชาติพลเมืองอเมริกัน ผมจะไม่ถามว่าเอาเธอไปทำอะไรนั่นเป็นเรื่องของคุณ แต่เขาบอกว่าใช้เส้นสายเป็นงานยาก และงานยากไม่มีฟรี
ราคาล่ะผู้กองวุก
ย่าไชน่าทาวน์ขอเพิ่ม 20% บรอง 120 ที่บรุกลินเพิ่มขึ้น 10%